ยานพาหนะที่ไม่เหมือนใคร และบอกได้เลยว่าเหมาะมากกับสายแคมปิ้งที่ชอบการเดินทางท่องเที่ยวในแบบที่ไม่ซ้ำใคร นี่คือ สองพันยี่สิบห้า Tricycle Camper รถ สาม ล้อที่ถูกดัดแปลงและออกแบบใหม่ให้กลายเป็นบ้านเคลื่อนที่ขนาดเล็ก แต่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์และฟังก์ชันการใช้งานครบครัน ทันทีที่เห็นภายนอกสิ่งแรกที่รู้สึกได้คือความกระทัดรัดและเป็นมิตร ตัวถังถูกสร้างขึ้นบนโครงสร้างของรถสามล้อสมัยใหม่ ใช้โทนสีสว่างสดใสอย่างขาวมุกตัดด้วยเส้นคาดสีฟ้าและสีเขียว ทำให้ดูเป็นธรรมชาติและเข้ากับบรรยากาศการท่องเที่ยวกลางแจ้ง ด้านหน้ามีไฟหน้าและทรงกลมคู่ที่ให้ความรู้สึกน่ารักและทันสมัยไปพร้อมกัน ตัวบังโคลนล้อหน้าใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบา เพิ่มทั้งความแข็งแรงและความทนทานต่อทุกสภาพถนน จุดเด่นอีกอย่างของภายนอกคือส่วนตู้แคมป์ด้านหลังที่ต่อเติมขึ้นมา ตัวกล่องแคมป์ใช้วัสดุอลูมิเนียมผสมไฟเบอร์แข็งแรง น้ำหนักเบาด้านข้างมีหน้าต่างบานเลื่อนและช่องระบายอากาศ ทำให้ภายในไม่อึดอัดส่วนด้านหลังมาพร้อมประตูเปิดแนวตั้งที่สามารถกางออกเป็นพื้นที่นั่งเล่นเล็กๆได้ในทันทีนอกจากนี้ยังมีราวบรรทุกสัมภาระบนหลังคา ให้คุณสามารถติดตั้งเต็นท์เสริม หรือเก็บจักรยานและอุปกรณ์เดินป่าได้อย่างสะดวก เมื่อเปิดเข้าไปดูภายในคุณจะประทับใจในความชาญฉลาดขององค์การออกแบบ ถึงแม้จะเป็นรถสามล้อที่มีพื้นที่จำกัด แต่ทุกมุมถูกใช้สอยอย่างคุ้มค่า ด้านในตกแต่งด้วยไม้ลามิเนตสีอ่อนตัดกับไฟเลดแบบ warm light ให้บรรยากาศอบอุ่นเหมือนบ้านมีเตียงพับที่สามารถกางออกมาเป็นที่นอนได้สำหรับ หนึ่งถึงสอง คน และเมื่อพับเก็บก็จะกลายเป็นโซฟาเล็กๆ พร้อมโต๊ะกลางที่สามารถถอดออกได้ ด้านข้างติดตั้งชั้นเก็บของและตู้เล็กๆสำหรับวางของใช้จำเป็นเช่นเสื้อผ้าหนังสือหรืออุปกรณ์แคมปิ้งพื้นที่ครัวขนาดกระทัดรัดถูกออกแบบมาอย่างลงตัว มีเตาแก๊สพกพาอ่างล้างจานเล็กและช่องเก็บน้ำสะอาดพร้อมระบบปั๊มน้ำไฟฟ้า แม้จะเล็กแต่ก็สามารถทำอาหารง่ายๆได้แบบสบายๆ นอกจากนี้ยังมีตู้เย็นขนาดเล็กสำหรับเก็บอาหารและเครื่องดื่ม สิ่งที่น่าประทับใจอีกอย่างคือระบบไฟฟ้าภายใน Tricycle Camper มีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ชาร์จจากเครื่องยนต์หรือพลังงานแสงอาทิตย์ผ่านแผงโซล่าบนหลังคา ทำให้สามารถใช้ไฟส่องสว่างชาร์จโทรศัพท์หรือเปิดพัดลมเล็กๆได้ตลอดการเดินทาง ในแง่ของสมรรถนะ Tricycle Camper ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาดเล็กผสมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบไฮบริด ให้กำลังเพียงพอสำหรับการเดินทางทั้งในเมืองและเส้นทางนอกเมือง ความเร็วสูงสุดอาจไม่มากอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่จุดเด่นคือความประหยัดน้ำมันและการบำรุงรักษาง่าย ระยะทางต่อการเติมน้ำมันเต็มถังสามารถวิ่งได้กว่า สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และถ้าใช้โหมดไฮบริดร่วมกับการชาร์จโซลาร์ก็จะช่วยยืดระยะทางได้มากขึ้น การขับขี่ให้ความรู้สึกมั่นคงกว่าที่คิด ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบเทเลสโคปิกและด้านหลังแบบโช้คคู่ ทำให้รองรับแรงกระแทกจากถนนลูกรังหรือถนนครุขระได้ดี เบรกเป็นแบบดิสเบรกหน้าและดรัมเบรกหลัง เพียงพอสำหรับน้ำหนักรวมของรถแม้จะบรรทุกสัมภาระเต็มที่ ในเรื่องความปลอดภัยแม้จะเป็นรถขนาดเล็กแต่ก็ไม่ละเลย Tricycle Camper ติดตั้งเข็มขัดนิรภัยพื้นยกสูงพอที่จะป้องกันน้ำท่วมขัง และระบบไฟส่องสว่างรอบคันทำให้การเดินทางกลางคืนปลอดภัยมากขึ้น พูดถึงราคา สองพันยี่สิบห้า Tricycle Camper ถือว่ามาในระดับที่จับต้องได้สำหรับสายแคมปิ้งและนักเดินทางมือใหม่ ราคาขายในตลาดเอเชียเริ่มต้นที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ถึง สองแสนแปดหมื่น บาทขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมที่เลือก เช่นแผงโซล่าเต็นท์หลังคาหรือตู้เย็นขนาดใหญ่ขึ้นเมื่อเทียบกับการซื้อรถบ้านเต็มรูปแบบที่ราคาหลักล้าน รถสามล้อแคมเปอร์รุ่นนี้ถือว่าประหยัดและคุ้มค่า เหมาะกับคนที่อยากเริ่มต้นการเดินทางแบบบ้านเคลื่อนที่ โดยสรุปแล้ว สองพันยี่สิบห้า Tricycle Camper คือการผสมผสานระหว่างความเรียบง่าย ความคล่องตัวและความสนุกสนานในการเดินทางถึงแม้จะไม่ใช่รถที่เร็วที่สุดหรือหรูหราที่สุด แต่กลับเต็มไปด้วยเสน่ห์และความอบอุ่น เหมาะมากสำหรับคนที่อยากออกไปผจญภัยในสไตล์ของตัวเอง มีพื้นที่พักผ่อนครบครัน มีระบบไฟฟ้าในตัวและราคาที่ไม่แรงจนเกินไป มันจึงกลายเป็นคำตอบที่ลงตัวสำหรับนักเดินทางรุ่นใหม่ที่อยากลองประสบการณ์แคมปิ้งแบบไม่ซ้ำใคร นี่คือรีวิวเต็มของ สองพันยี่สิบห้า Tricycle Camper จาก Auto Verse Pro ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณอยากให้รีวิวรถหรือแคมเปอร์รุ่นไหนต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งหน้า